สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่อง Long Spoil จะมาสปอยหนังเรื่อง THe Voyeurs ชื่อเป็นภาษาไทยว่าส่องแส่ซวย เมื่อพฤติกรรมแอบส่องดูชาวบ้านทุกวันทุกวันจนถลำลึกเกินเยียวยา เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาฟังผมสปอยได้เลยนะครับ เปิดเรื่องมาที่โทมัสกำลังเตรียมเซ็นเอกสารการเช่าห้องผู้ดูแลตึกนี้จึงพูดว่าห้ามทาสีเพิ่ม ห้ามมีรูที่กำแพง ห้ามแขวนอะไรบนเพดาน คุณรู้ไหมเจ้าของเขาเลือกคนเช่าจะตาย จากนั้นพิปป้าภรรยาของโทมัสก็โผล่มา ที่รักนี่บ้านของเราเหรอ ฉันจะอยู่ที่นี่กับเธอ <coughs> ยังไม่ได้หรอกจ้ะเซ็นเอกสารก่อน ลายเซ็นของผู้เช่า ทั้งสองคนตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อความก้าวหน้าของชีวิต พอถึงตอนกลางคืนทั้งสองก็พากันดื่มน้ำแคลอฟิล น้ำแคลอฟิลเคล็ดลับของชีวิตที่ยืนยาว เราเพิ่งย้ายมาอยู่ด้วยกันเราคุยเรื่องมีลูกก่อนได้ไหม ทั้งสองก็ตกลงกันว่ายังไม่อยากมีลูกในช่วง 4 ปีนี้ เพราะอยากใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง พอคุยกันสักพักก็มองเห็นเสียงแฟลชที่ห้องตรงข้าม โอ้ดูสองคนนั้นสิเขาเป็นเหมือนช่างภาพหรืออะไรสักอย่าง ว้าว มองเห็นชัดเลย บ้านเขาสวยดีนะ โอ้โหจูบกันแล้วจูบกันแล้ว เริ่มเร่าร้อนกันแล้วสิ <laughs> โอ้หนุ่มคนนั้นถอดเสื้อผ้าหล่อนแล้ว โทมัสเราจะทำยังไงกันดี เราไม่ควรสอดแนมเพื่อนบ้านนะ เปล่าเราไม่ได้สอดแนม แค่มองออกนอกหน้าต่างของเรา โอเค พวกเขาต้องรู้สิว่าคนอื่นเห็น โอเค โทมัส เราเริ่มจะเป็นพวกโรคจิตแล้ว โอ้คิดอย่างนั้นได้ไง พวกเขาต้องการให้เราดู โอ้เราหยุดก็ได้ เพราะคุณอยากให้ผมหยุด ขอบคุณค่ะ นี่คือคืนแรกของเรา ใช่ใช่ใช่ให้ความเป็นส่วนตัวกับเพื่อนบ้านหน่อย พิปป้าไปอาบน้ำแต่งตัวฉีดน้ำหอมใส่ชุดนอนที่ไม่ได้นอน เพื่อใส่มาเซอร์ไพรส์โทนัสแต่โทนัสดันหลับ จึงทำให้พิปป้าเกิดอาการเซ็ง พอรุ่งเช้าพิปป้าก็ไปทำงานที่ร้านแว่น พิปป้าก็เลยนำเรื่องเมื่อคืนไปเล่าให้อารีเพื่อนร่วมงานฟัง ฟังที่เธอพูดเหมือนเขาเป็นพวกชอบโชว์นะ ถ้าพวกเขาชอบโชว์ก็ดูไปเถอะ และเจอกันตอนเที่ยงนะยายโรคจิต พิปป้าเธอทำงานเป็นผู้ช่วยด็อกเตอร์ซาโต้เกี่ยวกับการดูแลและถนอมดวงตา แล้วตอนเที่ยงด็อกเตอร์ซาโต้ก็เอากรงนกจากญี่ปุ่นมาให้พิปป้า เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่เล็กๆน้อยๆเมื่อเธอเห็นนกมากินน้ำจากเจ้านี่น้องนอตอง ให้มันเป็นเครื่องเตือนใจว่ามนุษย์เราสายตาแย่แค่ไหน พอมาถึงบ้านพิปป้าก็เอากรงนกไปห้อยที่นอกหน้าต่าง หลังจากนั้นพวกเขาก็แอบมองห้องตรงข้ามอีก เราจะเป็นเพื่อนบ้านของเขาได้ยังไงดี อยากเป็นเพื่อนซี้กับเพื่อนบ้านที่เราแอบมองอยู่นี่นะ มันผิดตรงไหนผมว่าสาเกที่เขาดื่มมันแพงมากเนาะ แล้วหล่อนคนนั้นน่าจะพาคุณไปร้านช้อปปิ้งน่ารักน่ารัก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เขาอาหารติดคอหรือเปล่า เวละเหมือนเขาหายใจไม่ออก นั่นดูสิหล่อนทำอะไรอยู่ไม่เห็นหรือไง โอเคโอเค เดินไปแล้ว โอ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดไปที่ครัวสิ ไปที่ครัวถอดหูฟัง โอเค เราควรโทรหา 911 ไม่ มันไม่ทันหรอกไปหาเขาเลยต่อไปพวกเขาก็รู้ว่าเราแอบมองอยู่เลยสิ ถ้าไม่ไปเขาก็จะตายนะ หยุดก่อนโทมัสหยุดก่อนมาดูอะไรนี่ พอมองไปตึกฝั่งตรงข้ามก็เห็นฝ่ายหญิงเข้ามาช่วยทำอะไรนี่มันไม่ใช่แบบนั้น แรงกว่านี้อีกหล่อนทำได้นะ อย่าทุบหลังแบบนั้นอุ้มขึ้นมาแบบนี้ ในที่สุดอาหารที่ติดลำคอก็ออกมาได้ ในคืนนั้นขณะที่พิปป้าลุกขึ้นมาดื่มน้ำเธอก็ไม่วายมองดูห้องตึกตรงข้ามเธอก็เห็นฝ่ายหญิงลากกระเป๋าเดินทางทิ้งให้ฝ่ายชายอยู่ห้องคนเดียวทันใดนั้นพิปป้าก็มองรูปร่างกำยำของฝ่ายชายพอเห็นเธอถึงกับกลืนน้ำลายกันเลยทีเดียวทันใดนั้นฝ่ายชายก็มองมาทางทิปป้าทิปป้าตกใจก็เลยปล่อยแก้วน้ำจนแตกแต่ละวันจะมีคนมาที่ห้องตึกตรงข้ามไม่ซ้ำกันซึ่งวันนี้จะมีคนมาเยอะเป็นพิเศษพิปป้าเสร็จจากเลิกงานก็เดินทางกลับบ้านก็เหลือบเห็นกล้องส่องทางไกลก็เลยคิดสนุกก็เลยซื้อติดไม้ติดมือไปด้วยโอ้ดูมันจะมีใครบางคนไปเยือนเขาน่าจะประสบความสำเร็จในการงานเนาะโอ้ฉันคิดว่าหล่อนเป็นนางแบบเมื่อบ่ายนะขอดูหน่อยได้ไหมโอ้โหมันน่าสนใจเขาจับก้นหล่อนก่อนหน้านี้เขากำลังทำอะไรถ่ายแบบกระทันหันเหรอแล้วทั้งสองก็พากเสียงตามที่มองเห็นนี่ฉันเองมาริโอแต่ผมชอบเอี่ยมหล่อนนะเฮ้ยนั่นฝ่ายชายถอดเสื้อแล้วโอ้โหฝ่ายหญิงก็แก้ผ้าเลยคุณว่าฝ่ายหญิงอยากไหมผมก็คิดว่าหล่อนอยากเนาะถ้าแฟนเขากลับมาล่ะก็นั่นนะเซเราเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าที่แอบส่องเขานะไม่ผู้ชายคนนี้ได้แอมสาวเยอะนะเนี่ยระหว่างที่แอบดูนั้นพิปป้าก็เกิดมีอารมณ์ก็เลยถอดเสื้อให้โทมัสพวกเขาก็พากันจัดหนักจัดเต็มโทมัสดันมาเสร็จก่อนทำให้พิปป้าเสียอารมณ์เป็นอย่างมากแต่ว่าเธอก็เก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้คืนหนึ่งพิปป้านอนไม่หลับก็เลยมาแอบส่องอีกก็เลยเห็นแฟนตัวจริงของห้องตึกตรงข้ามกลับมาซึ่งวันนี้โชคดีที่ฝ่ายชายไม่ได้เอาผู้หญิงอื่นมานอนด้วยแล้วทั้งสองก็เอาเรื่องที่เจอไปเล่าให้กลุ่มเพื่อนฟังโจนี่ก็พูดว่ามาโก้เป็นแฟนตัวจริงของเบนถึงชื่อมาโก้กับเบนพิตต้ากับโทมัสเป็นคนตั้งให้ขณะที่มาโก้ออกไปเมืองนอกเบนก็นอกใจหล่อนไม่แน่นะพวกเขาอาจจะอยู่แค่ความสัมพันธ์แบบเปิดไม่มีทองแม้บางทีเธออาจจะยัดเยียดความรักเดียวใจเดียวใส่พวกเขาถ้างั้นถามสิริไหมว่ามีคู่รักอยู่ในความสัมพันธ์แบบเปิดกี่เปอร์เซ็นต์
And Schwartz found that 15% of married couples share.
สิริบอกว่ามี 15% ของคู่สมรสที่มีเซ็กกับคู่นอนคนอื่น 15% เลยเหรอ ฉันพนันได้เลยว่าต้องสูงกว่านั้นเยอะในเมืองใหญ่ๆ โธ่มาโก้ผู้น่าสงสาร ฉันอยากได้ยินจังว่าพวกเขาคุยอะไรกัน โจนี่จึงเล่าเรื่องเครื่องเลเซอร์แอบฟังที่เคยผลิตกับโทมัสตอนเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย จึงทำให้พิตป้าสนใจอยากให้โทมัสทำขึ้นมาอีก เอาละหน้าต่างบานใหญ่บานนี้เมื่อส่งเสียงมันจะสั่น ดังนั้นถ้าส่องเลเซอร์ผ่านไปจะเกิดจุดเล็กๆของเลเซอร์จะกระดิกและสั่น แล้วก็จะแปลงสัญญาณที่เป็นคลื่นที่เราฟังออกได้ แล้วทำไมเราไม่เริ่มทำล่ะ มันผิดกฎหมายนะพี่ป้อ อีกอย่างแสงเลเซอร์ก็เข้าไปไม่ถึงห้องของเขา นอกจากเราจะแอบเข้าไปในสตูดิโอของเบนและวางกระจกสะท้อนแสงไว้ข้างๆหน้าต่างของเขา แต่เราก็เข้าไปห้องเขาไม่ได้ แล้วพิปป้าก็ส่องไปที่ห้องของเบนอีกครั้ง จึงเห็นว่าห้องฝ่ายตึกตรงข้ามกำลังจัดงานแฟนตาซี ซึ่งมีเบนที่ใส่หน้ากากปีศาจกวาง พิปป้าจึงพูดออกมาว่าฉันมีความคิดแย่ๆอีกแล้วล่ะ แล้วทั้งสองก็ใส่หน้ากากโซโลแบบเนียนๆไปร่วมงาน พิปป้ารู้สึกตื่นเต้นและท้าทาย ทันใดนั้นปีศาจหน้ากากกวางก็มาแบกพิปป้าไปที่มุมถ่ายรูป โทมัสก็เลยรีบเดินตาม ปีศาจหน้ากากกวางก็เซตท่าต่างๆให้กับทั้งสองเพื่อถ่ายรูป ทิปป้ากับโทนัสก็ตีเนียนสนุกไปตลอดทั้งงาน พิปป้าก็ยังไม่ลืมที่จะหาตำแหน่งติดกระจกสะท้อนแสงภารกิจก็เป็นไปได้ด้วยดี ทิปป้าก็ติดกระจกไปที่ฐานรูปปั้นแล้วก็หันไปที่ห้องของเธอ หลังจากนั้นก็รีบกลับบ้านเพื่อไปเซตอุปกรณ์ โดยการยิงแสงเลเซอร์ไปที่กระจก แล้วไงต่อ ต้องหาลำแสงสะท้อนไปที่ไหนสักแห่ง พวกเขาช่วยกันหาแต่ก็ไม่เจอ พิปป้าจึงเกิดไอเดียใหม่ขึ้นโดยการนำแปรงลบกระดานดำมาตีกันจนเกิดฝุ่นไปทั่วห้อง ในที่สุดก็เจอลำแสงสะท้อนสีเขียว โทมัสก็เลยไปจูนเครื่องดักฟังให้ได้ยินเสียงชัดๆ ในที่สุดก็จูนได้สำเร็จ แต่เสียงที่ได้ยินนั้นกลับเป็นเสียงที่พวกเขาทะเลาะกัน ฉันเห็นคุณเข้าห้องน้ำกับผู้หญิงอื่น ต่อหน้าต่อตาทุกคน คิดว่าฉันโง่หรือไง คิดว่าคนอื่นจะมองไม่เห็นคุณหรือไง ผมเบื่อที่จะคุยเรื่องนี้แล้วเนาะ ก็ได้ อยากคุยเรื่องนี้กันใช่ไหม บอกความจริงมา คุณยังรักผมไหม จะไปตายที่ไหนก็ไป ผมคิดว่าคุณอยากทิ้งผม แต่คุณไม่กล้าพอ คุณเลยหาข้อแก้ตัวและโยนความผิดให้ผมใช่ไหม ไม่ ฉันเห็นจริงๆ ผมไม่ต้องอธิบายอะไรมาก คุณควรเข้าใจผม คุณคิดว่าผมมีอะไรอะไรกับคนอื่นในอพาร์ตเมนต์ของเราอย่างนั้นเหรอ มันตลกสิ้นดี คุณไม่สบายใจกับงานที่ผมทำเหรอ ใช้เหตุผลไหนไส้ผมบอกตั้งหลายครั้งแล้ว ถ้าผมไม่ได้ทำงานแล้วใครจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดคุณเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปหย่ากันเลย ขอโทษนะ ฉันก็ไม่อยากหย่าหรอก พอถึงจุดจุดหนึ่งผมก็คงคิดอย่างนี้ ฉันขอโทษ ถ้าคุณรู้สึกผิดคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ได้ค่ะ คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหม ค่ะ ตอบมาสิว่าผมมีอะไรอะไรกับคนอื่นไหม ไม่มีค่ะ คุณรักผมใช่ไหม ไม่งั้นก็เลิกทำตัวเฮงซวยแบบนี้ เบนเหวี่ยงมาโก้จนแว่นตาตกลงมาแตก เมื่อได้ยินคำสนทนาของเมื่อคืน พิปป้าถึงกับเก็บมาคิด ทันใดนั้นก็เหลือบมาเห็นมาโก้มาซื้อแว่นตาใหม่ สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ คือฉันมาหาแว่นตาใหม่นะ เอาใบวัดสายตามาด้วยหรือเปล่าคะ ไม่ได้เอามาเพราะค่าสายตาอาจเปลี่ยนไป ถ้าอย่างนั้นต้องตรวจค่าสายตาใหม่นะคะ ฉันชื่อจูเลียนะ ฉันพิปป้ายินดีที่ได้รู้จัก หลังจากตัดแว่นใหม่ให้เรียบร้อย จูเลียก็เลยขอเบอร์พิปป้าเอาไว้เพราะว่าพูดกันถูกคอ เพื่อนฉันจะเปิดสปาวันศุกร์นี้ บางทีเราน่าจะลองไปด้วยกันนะ ฟังดูดีมากได้เลย ตัดภาพมาที่โทมัสกำลังนั่งแต่งเพลงอยู่ที่ห้อง ก็เหลือบไปเห็นเบนกำลังถ่ายรูปให้กับนางแบบผิวสีด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยากได้ยิน โทมัสก็เลยเลเซอร์มายิงเพื่อฟัง เบนก็ถ่ายภาพไปด้วยพูดตะล่อมไปด้วย จึงทำให้นางแบบผิวสีไม่พอใจจึงพูดว่าอย่าลามปามฉันได้ไหม แล้วเบนก็เข้าไปใกล้นางแบบเพื่อให้นางแบบเลือกภาพถ่าย โอ้อย่าเข้าไปใกล้มันมันเป็นกับดัก หลังจากนั้นเบนก็จะเข้าไปจูบนางแบบ นางแบบไม่พอใจก็เลยเดินหนี คุณจะนั่งรถไฟกลับเหรอ คุณอยู่ต่ออีกสัก 30 นาทีไหม แล้วนางแบบผิวสีก็ตอบโอเค หลังจากกลับมาถึงบ้านพิปป้าก็บอกโทมัสว่าเจอจูเลีย มีคลินิกหมอตามากมายในโลกทำไมหล่อนมาเข้าคลินิกของคุณ และยิ่งบ้าไปกว่านั้นฉันกับเขาสนิทกันมาก และเราจะไปเที่ยวด้วยกันวันศุกร์นี้ พูดตรงๆนะ ฉันว่าหล่อนคงอยากมีเพื่อน อยากมีใครสักคนไว้คุยเรื่องความสัมพันธ์ที่เลวร้ายของหล่อนใช่ๆวันนี้ฉันเห็นเขาฉวยโอกาสกับนางแบบผิวสี อะไรนะเขาคบกับคนอื่นขณะที่แฟนเขายังอยู่นี่นะ ฉันอาจจะบอกหล่อนตอนวันศุกร์นี้แหละ คุณอย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลยเดี๋ยวจะมีปัญหาต่อมาทีหลัง ฉันสัญญาว่าจะรีบจบเรื่องนี้ทั้งหมดพอแล้ว นี่ก็แสดงว่าคุณไม่ฟังผมเลย โทมัสจะไปไหน ฉันจะไปกินเหล้าพิปป้า คุณไม่ต้องไปช่วยเธอ นี่มันไม่ใช่กงการอะไรของคุณ แล้วโทมัสก็เดินเข้าไปกินเหล้าในร้านบาร์สักพักก็ได้ยินเสียงในห้องของตึกตรงข้าม พอส่องกล้องไปก็เห็นจูเลียใส่ชุดนอนมาเย้ายวน มาอ่อยเบนเพื่อเป็นการขอโทษ ที่รักผมไม่มีอารมณ์เลยรู้ไหม แน่ใจเลยว่าฉันจะโน้มน้าวคุณไม่ได้ คุณน่ารักมาก แต่ไม่ใช่คืนนี้โอเคเนาะ ผมยกโทษเรื่องเมื่อคืนนี้ให้คุณจริงๆเนาะ และแล้วพิปป้ากับจูเลียก็ไปร้านสปาที่ได้นัดกันเอาไว้ แล้วจูเลียก็บอกว่าฉันเคยเป็นนางแบบ แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว หมายความว่ายังไง มันซับซ้อนนะ งานของฉันก็คือการแสร้งยิ้มไปวันๆ เพื่อให้โลกตัดสินใจว่าฉันเซ็กซี่พอไหม ถึงแม้ว่าฉันจะมีความรู้สึกด้านชาและเป็นวัตถุทางเพศ แต่ฉันก็ยังเสพติดมัน เพราะมันทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่า และฉันตัดสินใจว่าการเสียสติครั้งที่สองเป็นครั้งสุดท้ายของฉัน ฉันก็เลยเลิกทำอาชีพนี้ ตอนนี้ฉันจะใช้ชีวิตที่เหลือให้ดีที่สุด ฉันหลงทางจริงๆ แต่ชีวิตของคุณก็ดีแล้วนี่ มีอะไรรั้งคุณไว้หรือเปล่า จริงๆ แล้วฉันไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยทีมดีแทบไม่เป็น สามีของฉันก็ช่วยให้ฉันทำงานในสตูดิโอถ่ายภาพสุดหรู มันก็ดีแหละ ฉันเดินทางไปเปิดห้องแสดงภาพอะไรแบบนั้น แต่มันไม่ใช่เป้าหมายของฉัน สามีคุณชื่ออะไรเหรอ เขาชื่อเซบาสเตียนเจคอบ หรือเรียกสั้นๆว่าเซธเขาเป็นคนดังในวงการเลยนะ พวกคุณเจอกันเพราะทำงานด้วยกันเหรอ เอ้ยเรานอนด้วยกันหลังถ่ายแบบนะ เชฟรักฉันมากเลยนะ ได้ฟังแล้วมันดูดีมากเลยนะ เรื่องบนเตียงเขาเด็ดมากนะ เขาเป็นศิลปินเขาก็เลยดูแปลกๆ ทำให้มีปัญหาบ้าง แต่ถ้าไม่มีเขาฉันก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไง เพราะเขาคือชีวิตของฉัน แล้วจูเลียก็ดึงดราม่าเฉย โอเคไหมคุณมาโก้ จูเลียก็เลยงงว่าใครชื่อมาโก้ยิ่งนานวันพิปป้าก็ยิ่งหมกมุ่นกับการแอบดูวันไหนที่โทมัสหลับเธอก็จะแอบดูห้องตึกตรงข้ามเป็นประจำวันหนึ่งเธอเห็นเซธพานางแบบมานอนด้วยกันทั้ง3คนแล้วทิ้งถุงยางอนามัยลงถังขยะในห้องน้ำพอตกกลางคืนเห็นเซธหลับอยู่จูเลียก็นั่งอ่านหนังสือพิปป้าเลยจัดการพิมพ์ข้อความและส่งปริ้นไปที่ห้องจูเลียเพื่อบอกความจริงไปว่าสามีนอกใจเมื่อจูเลียได้เห็นก็ไม่ปักใจเชื่อพิปป้าก็เลยพิมพ์ไปอีกว่ามีถุงยางใช้แล้วอยู่ในถังขยะในห้องน้ำแต่ไม่ทันที่จูเลียจะไปดูเซฟก็ตื่นขึ้นมาก่อนทันใดนั้นโทมัสก็ตื่นมาพอดีทิปเปอร์คุณทำอะไรคุณไม่เข้าใจฉันเป็นห่วงเธอจริงๆนะโอ้เป็นห่วงเรื่องอะไรผมก็เป็นห่วงคุณเหมือนกันทำไมคุณถึงทำตัวประหลาดทุกวันแบบนี้คุณทำอะไรลงไปจูเลียที่ได้อ่านข้อความก็เลยไปค้นขยะในห้องน้ำคุณบอกเธอแล้วเหรอโทมัสเป็นจำเป็นแล้วจูเลียเธอก็เห็นถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วเธอก็เสียใจมากดูหล่อนสิคุณรู้ไหมว่าที่คุณทำมันผิดฉันนั่งดูเฉยๆไม่ได้หรอกนะคุณไม่จำเป็นต้องดูตั้งแต่แรกก็เราทั้งคู่ตัดสินใจที่จะดูพวกเขามันไม่ใช่ความผิดของฉันฝ่ายเดียวเราก็ดูด้วยกันดูสิว่าเธอทำอะไรพิปป้าเอากล้องมาโอ้เธอจับมีดขึ้นมาแล้วแล้วเดินตรงไปหาแฟนของเขาโทมัสเราจะทำยังไงกันดีเราจะยืนดูหล่อนแทงเขาหรือไงเราต้องแจ้งตำรวจไม่เธอจะแจ้งตำรวจไม่ได้นะเรากำลังจะได้เห็นการฆาตกรรมที่คุณเป็นคนยุยงขึ้นมาจูเลียจะเอามีดแทงเซตที่นอนหลับอยู่แต่ก็ไม่กล้าเธอก็เลยเดินไปเดินมาอย่างคนเสียสติส่วนโทมัสก็แย่งกล้องจากพิปป้าแล้วก็ปาทิ้งพอถึงตอนเช้าโทมัสก็เข้ามาปรับความเข้าใจคุณมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะโกรธฉันผมผิดหวังเนาะรู้ไหมฉันรู้ผมอยากรู้ว่าผมเชื่อใจคุณได้ไหมตอนนี้เชื่อได้สิผมอยากให้คุณหยุดส่องได้แล้วได้สิเดี๋ยวฉันจะโยนกล้องทิ้งเลยต่อไปฉันจะไม่ไปเจอหล่อนอีกแล้วฉันขอโทษโอเคผมขอกอดคุณได้ไหมระหว่างที่กอดกันนั้นพิปป้าก็มองไปที่ตึกตรงข้ามแล้วก็ต้องตกใจเพราะว่ามองเห็นร่างที่ไร้วิญญาณของจูเลียที่กำลังถูกเขย่าปลุกให้ฟื้นโดยเซธไม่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 นะโทมัสเราจะทำยังไงกันดีโอ้โหโอ้ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วแล้วคุณจะไปไหนโทมัสผมไม่รู้ผมอาจจะไปอยู่กับน้องผมอยู่ที่นี่ไม่ได้จริงๆโทมัสฉันต้องการคุณตอนนี้ฉันอยู่กับเธอไม่ได้ได้โปรดโทมัสฉันบอกเธอแล้วไงให้หยุดฉันรักคุณนะถ้ารักกันจริงก็คงฟังผมแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้ผิดป้อเธอตายแล้วเธอตายเพราะคุณต่อไปนี้ฉันจะไม่รู้จักคุณอีกแล้วเราจบกันแล้วมันจบแล้วโทมัสจะไปนะ ตอนนี้พิปป้าอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเธอเหงาไม่มีคนช่วยคิดช่วยตัดสินใจแต่ก็ยังส่องดูพฤติกรรมของเซฟอยู่ตลอดเซฟเสียใจมากก็เลยปาขวดเหล้าแล้วก็เดินเข้าไปในบาร์ที่อยู่ข้างล่างของตึกพิปป้าเห็นแบบนั้นก็เลยเดินตามเข้าไป เธอนั่งห่างๆแบบหวงๆคอยดูเซตนั่งกินเหล้าอยู่คนเดียว เซฟรู้ตัวว่ามีคนแอบมองก็เลยเดินมาหา คุณไม่ถือใช่ไหมถ้าผมจะนั่งตรงนี้ ไม่ ฉันไม่ถือหรอกขอถามอะไรหน่อยไหม เป็นคำถามส่วนตัวนะ แต่ละคำถามนี่มันทะลึ่งทะลึ่งทั้งนั้น ขอโทษทีที่ผมถามคุณเพราะผมกำลังจะเตรียมรับมือกับการจากลาที่ยากที่สุดในชีวิต ผมพูดตรงไปหน่อย ผมต้องขอโทษ ไม่เป็นไรค่ะ จะแปลกไหมถ้าผมจะขอถ่ายรูปกับคุณ ซึ่งเธอก็ไม่ปฏิเสธขึ้นลิฟต์ไปกับเขาเฉย ซึ่งเซตก็รินไวน์ราคาแพงให้พิปป้าดื่ม งานจัดแสดงล่าสุดของผมจะจัดขึ้นอีกในไม่กี่สัปดาห์ คุณน่าจะไปเนาะ ฉันจะลองคิดดูก่อนค่ะ ยืนตรงนี้ให้ผมหน่อยสิ หันหน้ามาหาผม ในตาคู่นั้น แน่ใจนะว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อน พิปป้าไม่ยอมตอบ แต่เลือกที่จะส่ายหน้าแทน ฉันไม่เคยถ่ายแบบไม่รู้เขาทำกันยังไง แค่ทำตามที่ผมบอกก็พอ วางมือซ้ายที่หัวไหล่แล้วก้มหัวลง โอเคไหมคะ ใช่ แต่มันติดที่เสื้อกันหนาว ขอดูยกทรงคุณได้หรือเปล่า ผมทำงานกับนางแบบโป๊ทุกวันเพราะงั้นผมลืมตัวไป ถ้าคุณไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ ฉันโอเค แต่ดูได้แค่นี้นะ น่ารักดี ขอดูอีกสักหน่อยได้ไหม แล้วพิปป้าก็ยอมถอดเสื้อกันหนาวออก <laughs> แล้วไงต่อ แล้วกางเกงในคุณล่ะ แล้วต่อมาพิปป้าก็ถอดกางเกงในออก โอเค หุ่นคุณดีมาก มองมาที่หน้าผม แค่นั้นแหละ และถอดยกทรงออก ไม่ได้นะคะ ผมจะทำให้คุณอึดอัดน้อยลง ผมจะถอดด้วย และเบนก็ถอดทั้งเสื้อทั้งกางเกงและกางเกงในไม่เหลืออะไรเลย ถึงตาคุณแล้วเนาะ สุดท้ายพิปป้าก็ยอมถอด คนหนึ่งผัวทิ้ง คนหนึ่งเมียตาย ความเหงาก็เข้าครอบงำ สุดท้ายก็ไปจบลงที่โซฟา พอบรรเลงเพลงรักไปสักพัก พิปป้าก็บอกให้หยุด หยุด หยุด หยุดนะ ไปเอาถุงยางมา แล้วความสวยก็กำลังจะคืบคลานมา เมื่อจู่ๆโทมัสก็ดันกลับมาเพื่อจะมาง้อพิปป้า พอเดินขึ้นตึกมาก็ไม่เห็นพิปป้าอยู่ที่ห้องแล้ว ก็เลยหยิบน้ำคลอโรฟิลที่ตู้เย็นมาดื่ม แล้วก็เทน้ำคลอโรฟิลใส่กรงนกญี่ปุ่นที่นอกระเบียง แล้วเห็นภาพไวๆที่ตึกตรงข้ามก็เลยหยิบกล้องมาส่องดู พอส่องซูมเห็นชัดหัวใจโทมัสก็แทบสลาย และแล้วก็ถึงเช้าวันใหม่ พิปป้าก็รีบลุกกลับบ้าน พอมาถึงห้องตัวเองก็เห็นโทมัสผูกคอตาย พิปป้าเสียใจมากได้แต่โทษตัวเองที่เป็นสาเหตุทำให้โทมัสตาย เธอจึงไประบายให้อารีเพื่อนร่วมงานฟัง พิปป้าเธอคิดว่าเป็นความผิดของเธอเหรอ ฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้เรื่องมันเกิดขึ้น เธอโทษตัวเองเรื่องนี้ไม่ได้นะ เธอไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้น เธอเพิ่งถูกทิ้ง เธอก็เป็นผู้หญิงโสด และวิธีที่เร็วที่สุดในการรักษาหัวใจที่แตกสลาย บางทีการมีเซ็กกับพ่อม่ายที่กำลังเศร้าหมองที่เธอแอบส่อง อาจจะเกินไปหน่อยแต่มันก็เรื่องปกติ พิปป้าจิตใจเธอแย่มากเลยนะตอนนี้ เธอควรไปบำบัดพรุ่งนี้เลยแหละ เธอเป็นคนดีนะพิปป้า ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าฉันเป็นคนดีทำไมฉันถึงอยากเจอเขาอีก ตอนนี้เขาหายไปหลายวันแล้ว แต่ถ้าหากฉันเจอเขาอีก ฉันอาจจะเริ่มชีวิตใหม่กับเขา โอเค ถ้าเขาไม่อยู่ที่บ้าน เธอคิดว่าเขาจะอยู่ที่ไหนล่ะ คืนนี้เขาจัดงานวันแรก งานจัดแสดงภาพเซบาสเตียนเจคอบคนมาร่วมงานเยอะแยะมากมาย เจคอบก็มาคุยกับพิปป้านิดหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปกล่าวเปิดงาน ตอนนี้ก่อนที่เราจะเริ่ม ผมควรจะบอกว่าโครงการนี้เป็นการร่วมมือกันกับคู่หูของผม คนรักของผม จูเลียโนวาเทอร์ อารีฉันอยากกลับบ้าน ทุกคนครับช่วยตบมือต้อนรับจูเลีย ทิปเปอร์เมื่อเห็นจูเลียเดินผ่านเธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก จูเลียที่คิดว่าเธอตายแล้วก็ขึ้นมากล่าวขอบคุณ สวัสดีค่ะ งานแสดงภาพถ่ายนี้จะเล่านิทานสมัยใหม่ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าของหญิงสาวน่ารักที่มีชื่อว่าทิปป้า เชิญดูภาพถ่ายข้างหลังค่ะ แล้วทุกคนก็หันไปมองรูปพิปป้าที่อยู่ในชุดเปลือยเปล่า รูปตอนที่เบนถ่ายเอาไว้ พิปป้ามาเช่าอพาร์ตเมนต์ที่เราเป็นเจ้าของตรงข้ามสตูดิโอของเรา เมื่อเธอและแฟนเธอย้ายเข้ามาครั้งแรก อนาคตของเขาสดใสทุกอย่างไปได้สวย จากนั้นพวกเขาก็วอกแวกนิดหน่อย เพราะคนแปลกหน้าที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งคนแปลกหน้าที่ว่าก็คือเราเอง พวกเขาสนใจชีวิตคู่ของคนอื่นมากกว่าสนใจชีวิตคู่ของตนเอง พวกเขาแอบดูผมจนกลายเป็นความหมกมุ่น แอบเข้ามาในงานปาร์ตี้ฮาโลวีนและแอบติดตั้งไมโครโฟน จะได้แอบฟังบทสนทนาของเราได้ แอบผิดกันมาเต็มๆเลยนะคะ แต่ไม่รู้ทำไมพิปป้าตัดสินใจว่าเธอทำในสิ่งที่ถูกต้อง และแล้ววันหนึ่งพวกเขาก็แตกคอกันหลังจากนั้นพวกเขาก็แยกจากกันตลอดกาล และภาพที่ได้รับความฮือฮาที่สุดก็คือภาพที่โทมัสแขวนคอตาย เธอไม่รู้เลยว่าตลอดเวลาที่แอบมองเรา เราก็เฝ้าดูเขาอยู่ พิปป้าได้ยินอย่างนั้นก็เสมือนเรียกมาตบในกลางงาน เธอทนฟังต่อไปไม่ไหวน้ำตาไหลเอ่อก็เลยเดินออกจากงานไป พิปป้าก็เลยกลับไปที่ห้องของเบน แล้วก็ไปเจอห้องลับใต้ฝ้าเพดาน มีรูปของพิปป้าและโทมัสเต็มไปหมด มีกล้องส่องทางไกลเป็นสิบสิบตัว แล้วพิปป้าก็อาละวาดพังทุกสิ่งทุกอย่างจนพินาศ ต่อมาพิปป้าก็เก็บข้าวของจะย้ายห้อง ก็อดที่จะมองไปที่ห้องฝั่งตรงข้ามไม่ได้ จูเลียยังมีหน้ามาโบกมือลาอีกด้วย ระหว่างที่พิปป้าไปเก็บกรงใส่น้ำให้นกนั้น เธอก็สังเกตเห็นว่านกที่มากินน้ำในกรงตายไปหลายตัว แล้วเธอก็ปะติดปะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็มองไปที่ห้องตึกตรงข้าม แล้วตำรวจก็เรียกสองผัวเมียไปสอบสวน นี่คือสัญญาเช่าในหน้าสุดท้าย ผมไม่รู้ว่าพวกเขาได้อ่านหน้านี้หรือเปล่า แต่มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของผมที่จะมาบอกพวกเขาแอบดูเราอย่างตั้งใจเลย สิ่งที่พวกเราทำก็คือต้องดูพวกเขาบ้าง เพราะสัญญาที่ได้เซ็นเอาไว้เจ้าของห้องเช่า สามารถส่องดูคนที่มาเช่าได้ แล้ววันหนึ่งขณะที่เบนและมาโก้เข้ามาที่ห้อง ก็มีคนส่งไวน์แดงมาให้พวกเขา อ่านสิว่าใครส่งมา ยินดีมากที่ได้จัดการแสดงของ THe Voyeurs ในฤดูกาลหน้าจาก The Tech ที่รักคุณต้องลืมเรื่องนั้นนะ คุณไม่เคยรู้สึกผิดเลยเหรอ จูเลียตอบว่าไม่ จากนั้นก็พากันดื่มไวน์ทันใดนั้นเครื่องถ่ายเอกสารก็ถูกปริ้นข้อความมาจากใครบางคน ในข้อความเขียนว่าฉันรู้ แล้วข้อความก็ถูกส่งมาอีกเขียนว่าโทมัสไม่ได้ฆ่าตัวตาย คุณนั่นแหละที่เป็นคนฆ่าเขา เซตที่ได้อ่านข้อความก็รู้แล้วล่ะว่าตอนนี้มีคนแอบส่องอยู่ จึงใช้กล้องส่องดูอยากรู้ว่าเป็นใคร แล้วก็เห็นพิปป้าอยู่บนดาดฟ้าตึกตรงข้าม เซตหลอกล้อพิปป้ากับจูเลียให้วิ่งตามไปที่ร้านตัดแว่น ในที่สุดเซตก็วิ่งตามมาทัน พิปป้าคุณคิดว่าคุณรู้อะไร เปล่าเปล่านะฉันไม่รู้ที่ส่งข้อความมานั้นกล่าวหารุนแรงมากนะ เลิกล้อเล่นกับพวกเราได้แล้ว แล้วความเป็นจริงก็เฉลยออกมาว่าจูเลียแอบใส่ยาพิษลงไปในน้ำแคโลฟิล โทมัสดื่มเข้าไปแล้วก็ไปเทใส่กรงนก อีกไม่นานโทมัสก็ล้มลง และจูเลียก็ลากโทมัสนำไปแขวนคอ แล้วจัดฉากให้ดูเหมือนว่าเขาฆ่าตัวตาย จินตนาการเธอล้ำเลิศมากนะพี่ป้า มากล่าวหาคนอื่นมีหลักฐานอะไรบ้างไหม ไม่แล้วเราทุกคนมาทำอะไรกันอยู่ที่นี่ คุณนั่นแหละหลอกใช้ฉัน หลอกลวงฉัน เอารูปโป๊ฉันไปเผยแพร่ คุณคิดว่าทำฉันเจ็บได้ ฉันทำคุณเจ็บไม่ได้เหรอ ฉันบอกได้คำเดียวว่า พวกคุณจะไม่ได้เห็นฉันอีก ฉันขอถามคุณหน่อย คุณทำลงไปได้ยังไง เราไม่ได้ทำ ฉันทำเองแหละ ก็คุณเป็นคนบอกเองว่า ถ้าคนเราหมกมุ่นอะไรสักอย่าง แล้วลืมเงยหน้าขึ้นมามองไปรอบๆ แล้วก็พบว่า เดี๋ยวนะ ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย แต่พอถึงตอนนั้นก็ถลำลึกเข้าไปแล้ว พอมาถึงตอนนี้จูเลียก็พูดตะกุตะกะในที่สุดก็ล้มลง จูเลีย เฮ้ย พูดกับผมสิ เกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรที่รักพี่ป้า คุณทำอะไรลงไป คุณหนักกหลอนนิดหน่อย อาจจะรออีกสักนาทีก็ออกฤทธิ์ โอ้ทำบ้าอะไรลงไปไวน์ที่พวกคุณดื่มมันเป็นของฉันเอง ในที่สุดเซตก็ล้มลง มองฉันสิ มองฉันสิ มองฉันเป็นครั้งสุดท้าย เพราะมันจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณได้เห็น แล้วพิปป้าก็นำคนทั้งสองเข้าไปในเครื่องผ่าตัดดวงตาภายในร้าน แล้วยิงแสงเลเซอร์เข้าไปในดวงตาของคนทั้งสอง วันเวลาผ่านไปมีคู่รักคู่ใหม่มาเช่าที่ห้องเดิมของพี่ป้า แล้วทั้งคู่ก็สังเกตเห็นห้องตึกตรงข้ามเดินเหมือนคนตาบอด และแล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ